ถ้าหากว่าคุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรี การตรวจสอบ รัฐบาลจะเป็นยังไงท่านไม่รับผิดชอบต่อว่าเขาจะไปทำนโยบายยังไงเขาจะไปทำอะไรท่านก็บอกว่าท่านจะเป็นฝ่ายค้านพรรคประชาชนจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้จริงหรือท่านเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนท่านบอกว่าท่านเป็นฝ่ายค้านแต่ท่านอยู่ในสองสถานะแบบนี้เนี่ยจะเป็นฝ่ายค้านที่น่าเชื่อถือได้ยังไงอันดับแรกท่านไม่รับรับรับรู้แล้วว่าเขาเขียนนโยบายกันมายังไงนโยบายนั้นอาจจะไม่ดีสี่เดือนนี้อาจจะเกิดอะไรก็ไม่รู้แต่สภาพของพรรคประชาชนจะอยู่ในสภาพที่อีหลักอีเหลือมากอีหลักอีเหลือตั้งแต่วันนี้แล้วครับวันนี้พอรู้ว่าพอคิดว่าจะได้เป็นคุณอนุทินจะได้เป็นนายก ท่านก็พูดเรียกร้องหัวหน้าพรรคท่านผู้นำฝ่ายค้านแท้ๆเรียกร้องให้สมาชิกอยู่ในที่ประชุม เพื่อพิจารณากฎหมายต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไง ถ้าท่านอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรี องค์ประชุมไม่ครบสภาล่ม มีกฎหมายสำคัญเข้ามาสภาล่ม พรรคประชาชนก็จะบอกว่าจะเป็นองค์ประชุมให้เป็นองค์ประชุมให้เพื่อสภาเดินหน้าต่อไปได้ก็คือให้รัฐบาลอยู่ต่อไปได้และเป็นประชุมให้เพื่อกฎหมายสำคัญสำคัญของรัฐบาลซึ่งอาจจะมีกี่ฉบับก็ไม่ทราบได้พิจารณาและได้ผ่านไปพฤติกรรมนั้นคือพฤติกรรมของการเป็นฝ่ายรัฐบาล